สนับสนุนโดย VFit น้ำนมข้าวไรซ์เบอร์รี่ มหัศจรรย์คุณประโยชน์จากเมล็ดข้าวสีม่วง เกษตรอินทรีย์ AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS สนับสนุนโดย บริษัทหลักทรัพย์ SBI ไทยออนไลน์ เลือกทางฉลาด รับโอกาสที่เหนือกว่า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นกับดิฉันธนวรรณ ปันทโชติค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะคะ ยังคงมีสัญญาณของการฟื้นตัวต่อเนื่องค่อนข้างสวนทางกับหลากหลายประเทศเลยทีเดียวนะคะ เช้านี้ค่ะบ้านเราเปิดตลาดมาขึ้นมายืนอยู่ในแดนบวกนะคะ แต่ว่าบวกไม่ค่อยมากค่ะ ขึ้นมาแค่จุดเดียวนะคะ 1,425.31 จุดค่ะ ไปกำหนดกลยุทธ์พร้อม ๆ กันกับท่านกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ พูดคุยกันกับคุณเผดิมภพสงเคราะห์ค่ะ คุณเผดิมภพสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยเริ่มฟื้นแล้วเหรอคะ
ก็ถ้าดูสถานการณ์ในขณะนี้ถ้ามองประเด็นต่างประเทศ ทุกคนยังมีความกังวลนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่ทำ Brexit ของฝั่งอังกฤษนะครับ การเกิด after shock ก็เลยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานนี้ประธานเฟดและประธาน BOE ก็ถอนตัวออกจากการประชุม ECB นะครับ แล้วก็ทางฝั่งของเยอรมันฝรั่งเศส อิตาลียังไม่ขอคุยเรื่องของการดูแลค่าเงินนะครับ เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีของอังกฤษตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรักษาการนะทำให้สถานการณ์ของตลาดหุ้นต่างประเทศ ถือว่าเป็นผลในเชิงลบทั้งฝั่งของอเมริกาแล้วก็ทางยูโรโซนนะครับ แต่สังเกตว่าในแถบเอเชีย
ค่ะ
ความแข็งแรงของหุ้นเนี่ยมันค่อนข้างจะมีมากกว่านะครับ ถึงแม้ว่าบางคนก็ไปพักเงินส่งของตลาดตราสารหนี้หรือไปซื้อทองคำก็ตามนะครับ เรามีความเชื่อหรือการคาดหมายว่าต่อจากนี้ไปหุ้นในฝั่งของ emerging market หรือว่าแถบเอเชีย โดยเฉพาะประเทศไทยนะครับ อาจจะมีฟันโฟเข้ามาบ้างนะครับ หลังจากที่เมื่อก่อนหน้านี้ถ้ามองกันหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาพฤติกรรมหรือการเทรดของหุ้นเนี่ยคล้าย ๆ กัน ก็คือว่าตอนที่ ตัวเฟดมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยหุ้น emerging market ก็ขึ้นนะครับในขณะกลับกันก็คือ develop market ก็ลง แต่สักพักหนึ่งพอดอลลาร์เริ่มแข็งค่ามีโอกาสในการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเงินก็โยกกลับไปที่อเมริกานะครับแล้วก็สักพักหนึ่งพอบอกว่าอ่อนค่าอีกก็กลับมาเหมือนกันนะผมมองว่าพฤติกรรมแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานักทุนต่างชาติเนี่ยขายหุ้นไทยไปเยอะประมาณแสนกว่าล้านบาทนะครับก็เลยมองว่าประเด็นของการกลับมาในตลาดประเทศไทยของหุ้นต่างประเทศเนี่ยเรามีมุมมองที่เป็นบวกมากขึ้นเพราะสังเกตก็คือเรื่องของค่าเงินบาทเรานะครับหลังจากที่เกิดปัญหาของทางฝั่งอังกฤษนะครับปรากฏว่าเงินบาทเราเนี่ยกลับเริ่มไม่ได้อ่อนค่าแล้วนะครับตอนนี้เริ่มทรงตัวนะครับรวมไปถึงในฝั่งของการคาดหมายดอกเบี้ยของบ้านของเราของเฟดเนี่ยเราคาดหมายว่าเดิมเนี่ยเราคิดว่าดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยสัก2ครั้งในปีนี้นะครับเราเปลี่ยนมุมมองแล้วนะครับว่าไม่ขึ้นแล้ว
ค่ะ
นะไม่ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็อันที่2ก็คือว่าในภาพของตัว ค่าเงินบาทนะครับเราเดิมเราคิดว่าเงินบาทเราจะอ่อนค่าช่วงของปลายปีนะแต่ตอนนี้เราคิดว่าเงินบาทจะเริ่มทรงตัวนั้นสิ่งสุดท้ายที่เรามองก็คือภาพของฟันโฟที่อาจจะเริ่มมีเข้ามาโดยเฉพาะหุ้นในประเทศไทยนะครับนี่คือประการที่1ประการที่2คงเป็นเรื่องของตัว fundamental นะครับณขณะนี้สังเกตว่าตอนที่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย index มีการอ่อนตัวลงไปแต่ไม่ต่ำกว่า 1390นะครับไอ้ตรง1390เนี่ยมันตรงกับ
ค่ะ
PE forward หรือ PE ล่วงหน้า15เท่าพอดี นะครับมันต่ำสุดที่1393นะครับถามว่าทำไมถึงตรงนั้นถูกเพราะว่าเรามองกำไรต่อหุ้นในปีนี้จะโตขึ้น
ค่ะ
17% สังเกตว่า15กับ17เนี่ยก็คือในตัว
ค่ะ
PE จีนต่ำกว่า1นะทำให้โปรภาพของการ rebound นั้นเกิดขึ้นนั้นผมก็เลยมองว่าณวันนี้นะครับภาพของโครงสร้างของการลงทุนเนี่ยก็เป็นการเทแบบ sideway up
ค่ะ
นะครับไม่ได้ขึ้นขาเดียวแต่วันนี้ก็สามารถบวกขึ้นมาได้สวนกระแสของตลาดหุ้นต่างประเทศครับ
ค่ะกลยุทธ์ล่ะคะ sideway up แบบนี้ downside ด้านล่างก็ดูเหมือนความเสี่ยงไม่มากนะคะ
ครับผมก็สำคัญก็คือว่าแนวรับวันนี้ให้ไว้ที่1415
ค่ะ
นะครับแนวต้านพอดีตรงกับแนวต้านแนวรับเลยคือ1425นะฮะก็ลองดูว่าจะยืนได้หรือเปล่านะครับถ้าหลุดก็1415ส่วนถ้ายืน1425ได้1435จะเป็นจุดต้านนะครับหุ้นที่ชอบนะครับส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในประเทศนั่นคือภาคการบริโภคในประเทศกลุ่มที่1คือที่ชอบกลุ่มค้าปลีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชอบโฮมโปรกับบิวตี้นะครับส่วนกลุ่มที่2คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับตัว การเงินครับรวมไปถึงบัตรเครดิตนะครับชอบหุ้นของ KTC บัตรกรุงไทยนะครับแล้วก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ชอบหุ้นของ
ค่ะ
Asian Property ครับ
ค่ะซึ่งแต่ละตัวก็แรลลี่ขึ้นมาแล้วทั้งนั้นเลยนะคะกลยุทธ์ยังไงดีคะสำหรับคนที่ยังไม่มีและคนที่มีอยู่ควรทำยังไงคะ
ครับผมคือตราบใดถ้าสถานการณ์ของภาคการบริโภคในประเทศที่มีการเติบโตนะครับเดิมก็คือว่าเรามอง segment บนก็คือคนที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปแต่ตอนนี้ segment ล่างนะครับโดยเฉพาะรายได้เกษตรกรเนี่ยสังเกตว่าตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับเป็นตัวเลขที่เริ่มเพิ่มขึ้นและก่อนหน้านี้ลงมาตลอดนะครับประกอบกับรัฐบาลก็พยายามมีมาตรการกระตุ้นหรือพยายามที่จะส่งเสริมภาคของเกษตรกรที่ดีขึ้นนะครับทำให้เราเชื่อว่าภาคของการบริโภคหรือ PCI นะครับ Private Consumption Index ในช่วงของเดือนพฤษภาคมมิถุนายนคงจะเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็ภาคของการบริโภคโดยเฉพาะรายได้เกษตรกรที่จะเพิ่มขึ้นในเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้สูงขึ้นนะครับเราก็คิดว่าในภาพของหุ้นกลุ่มนี้ยังมีแรลลี่ในการปรับตัวขึ้นได้ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องมีการตั้งจุด stop loss ไหมคะแต่ละตัว
ครับผมก็ถ้ามามองในเรื่องของ stop loss นะครับอยากให้สกรีนในเรื่องของตัวราคาหุ้นเทียบกับตัวเส้นค่าเฉลี่ย10วันนะครับอย่างเช่นตัวของ Home Pro นะครับจะมีเส้นค่าเฉลี่ย10วันนะครับจะอยู่ที่แถวแถว9บาท60สตางค์นะครับถ้าหลุดก็อาจจะเป็นจุด stop loss ตอนนี้ 9.80 นะครับตัวที่1ตัวที่2คือ Beauty นะครับ Beauty นั้นในเชิงของทางเทคนิคนะครับมีเส้นค่าเฉลี่ย10วันเป็นตัวสกรีนไว้นะครับตัวสกรีนของตัว Beauty นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแถวแถว
ค่ะ
7บาท55สตางค์นะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ
KTC นะครับเส้นค่าเฉลี่ย10วันก็อยู่ที่94บาทนะครับแล้วก็ Asian Property นะครับเส้นค่าเฉลี่ย10วันก็จะอยู่ที่ Asian 40นะครับเส้นค่าเฉลี่ย10วันก็จะอยู่ที่7
ค่ะ
บาทโดยประมาณครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณเผดิมภพคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเผดิมภพสงเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยให้แนวต้านเซตไว้ในบริเวณนี้เลยนะคะ 1,425 จุดตอนนี้เราขึ้นมาทดสอบแนวต้านถ้าหากว่ายืนได้สามารถไปต่ออีกประมาณ 10 จุดด้านบนนะคะก็ตอนนี้ 1,426 แล้วนะคะส่วนด้านล่างค่ะ 1,415 จุดจะเป็นแนวรับนะคะ Selective Buy เลือกหุ้นเป็นรายตัวแต่ละตัวที่แนะนำก็จริงๆถ้าเกิดตามกันเนี่ยขยับขึ้นมาแล้วนะคะอย่าลืมตั้งจุด Stop Loss ด้วยนะคะส่วนใครที่มีอยู่ก็สามารถที่จะ Let Profit Run ได้ต่อในขณะที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศโดยเฉพาะในฝั่งของสหรัฐกับยุโรปนั้นยังคงอยู่ในแดนลบนะคะดาวโจนส์ลงไป 260 จุดค่ะฝั่งของยุโรปเองก็ร่วงกันทั่วหน้านะคะเอเชียค่อนข้างแข็งนะคะที่ยังคงเปิดมาอยู่ในแดนบวกกันซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวจากห้องค้าค่ะ ผลกระทบของ Brexit นะคะยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะนอกจากเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในหลากหลายด้านแล้วนะคะล่าสุดค่ะกระทบมายังการนำเสนอขายหุ้น IPO ของบริษัทที่ผลิตแอปพลิเคชัน LINE ด้วยนะคะซึ่งทาง Line Corp นะคะผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน LINE นั้นก่อนหน้านี้มีกำหนดการที่จะกำหนดกรอบราคา IPO ในวันนี้นะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะก็จะมีการเลื่อนการกำหนดกรอบเพราะว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเกิดความผันผวนนะคะเพราะว่ากังวลเกี่ยวกับการที่ทางอังกฤษนั้นออกจาก EU นั่นเองนะคะโดยทาง LINE จะมีการกำหนดกรอบราคา IPO ในช่วงค่ำคืนนี้นะคะวันที่ 28 มิถุนายนก็ตรงกับบ้านเราพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะทราบผลแล้วนะคะสำหรับการจำหน่าย IPO จำนวนประมาณ 1.1 พันล้านเหรียญสหรัฐนะคะการจำหน่ายหุ้นเดิมและก็หุ้นใหม่ซึ่งจะเป็นการจำหน่าย IPO ของบริษัทในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่มูลค่าสูงที่สุดในปีนี้ขณะที่การกำหนดราคาสุดท้ายจะเกิดขึ้นในวันที่ 11 กรกฎาคมนี้นั่นเองนะคะซึ่งทาง LINE ต้องการระดมทุนประมาณ 100,000 ล้านเยนนะคะหรือว่าประมาณ 1.1 พันล้านเหรียญสหรัฐเพื่อสนับสนุนธุรกิจในต่างประเทศและมีการพัฒนาการให้บริการในรูปแบบใหม่ๆค่ะ